สวัสดีครับ เป็นการ <coughs> ตื่นแต่เช้าเช่นเคยนะครับ เป็น เช้าวันที่อากาศยังขมุกขมัว เป็นเช้าวันที่เรารู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะ รู้สึกกับชีวิต ที่มันเต็มไปด้วยความ สันโดษความเรียบง่าย ผมออกมาจ็อกกิ้งเหมือนเดิม วันนี้เดินออกจากบ้านแต่เช้าตรู่เช่นเคย <coughs> เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังจะ เดินออกกำลังกาย หรือจ็อกกิ้ง เป็น ฟีลง่ายๆของชีวิต ที่เราจะรู้สึกกับ ยามเช้าตรู่ รอบตัวของผมจะ ขมุกขมัว จะ เต็มไปด้วย เมฆหมอกที่มัน อะไรอะ ที่มันขมุกขมัวไปด้วย เม็ด ฝนที่มันโปรยปลายเบาๆเป็นเม็ดเล็กๆลงมา แต่มันเป็นยามเช้าที่ผมรู้สึกว่า เราได้ออกกำลังกายกับ ตัวเอง เป็นการ รู้สึกกับชีวิต ในยามเช้า ที่เรากำลังโปรแกรมจิตของเราทุกๆวัน เป็นการโปรแกรมจิต อยู่กับความรู้สึก ที่เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ผมสัมผัสกับน้ำค้าง ที่มัน พรม อยู่บนต้นไม้อยู่บนใบ หญ้าใบอะไรอยู่บนต้นหญ้า เป็นความรู้สึก ที่เราสูดลมหายใจ เบาๆเรารู้สึกกับชีวิตของเรา สดชื่นครับ <laughs> อากาศยามเช้า ที่เรารู้สึกกับชีวิตของเราทุกๆวัน เป็นการโปรแกรมจิตหรือเป็นการวาร์ป ชีวิต <coughs> ทุกๆวันที่เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แล้วก็ออกเดินออก วิ่งจ็อกกิ้งเบาๆใน <coughs> สวนป่าที่มันอยู่รอบๆบ้านของเรา มีสนามกอล์ฟ และธรรมชาติ ที่ทำให้เรารู้สึก กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ข้างนอก มองออกไปเป็น สวนป่า ที่มัน ทำให้เรารู้สึกถึงความ อบอุ่นของธรรมชาติ ที่มัน อยู่รอบตัวเรา ชีวิตคือความรู้สึก ความรู้สึกที่เบิกบาน ความรู้สึก ที่เราจะสัมผัสกับหัวใจของเราสัมผัสกับความ สงบความสุข ที่เราจะสัญญากับตัวเองว่าเราจะ แข็งแกร่งเราจะ หนักแน่น เราจะมั่นคงเราจะไว้วางใจตัวเองเราจะอ่อนโยน เราจะ บอกรักตัวเอง เราจะรู้สึกดีกับชีวิต เราจะ รู้สึกกับหัวใจของเราทุกๆวัน รู้สึกมีพลัง พลังที่เกิดขึ้นจากการ มุ่งมั่น พลังชีวิตที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ที่เราจะ ขอบคุณตัวเองรู้สึกดีกับชีวิตทุกๆวัน ผมก็รู้สึกกับชีวิตแบบเนี้ย เป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันเรียว มันตรงไปตรงมามันซื่อๆ มันละเอียดอ่อน มันเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ท่ามกลาง เมฆหมอกที่มันขมุกขมัวในยามเช้าวันนี้ เม็ดฝนที่มันโปรยปลายลงมาในช่วงก่อนรุ่งอรุณ ก็เป็นช่วงเวลา ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเรา อย่าง ชัดเจน หัวใจของเรามีพลัง ความรู้สึก ที่พวกเราส่งข้อความผ่านมาเป็นภาษาเมียนมา คือความรักหรือความปรารถนาที่รู้สึกถึงกันและกัน ผมแค่รู้สึกถึงชีวิต ที่มันเต็มไปด้วยลมหายใจ ที่เรากำลังเติมเต็ม ที่เรากำลังรู้สึกกับ ตัวเอง ในแบบของคนที่ ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างลึกซึ้งผมเดินไปตามทาง เล็กๆ บนถนนที่ทอดยาวไปยัง สวนป่า ที่มันกำลังนำพาเราไปสู่ความรู้สึก ที่เรา สัมผัสกับชีวิต ชีวิตที่เรารู้สึกกับมันชีวิตที่มันทำให้เรา รู้สึกกับตัวเองทุกๆลมหายใจ เป็นตัวของตัวเอง เป็นอะไรก็ได้ขอให้เราเป็นตัวเองอย่างแท้จริง มีเวลาอยู่กับ ความสงบความเบิกบาน ความเข้มแข็ง ความไว้วางใจตัวเองมันคือการโปรแกรมจิตตัวเองทุกๆเช้า ที่เราจะรู้สึกรื่นรมกับชีวิต ที่เราจะรู้สึกกับธรรมชาติ รู้สึกกับหัวใจที่ทรงพลัง รู้สึกกับความรัก ที่เรามีต่อ ตัวเองความรักที่เราจะอ่อนโยนกับตัวเองให้มากขึ้น จะซื่อสัตย์กับตัวเองจะมีความ รู้สึกตัวหรือมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ขอบคุณทุกๆลมหายใจ ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตทุกๆวัน เหมือนคนที่ตื่นขึ้นจากความฝันแล้วก็รู้สึกถึงชีวิตที่ตื่นรู้อย่างแท้จริง ขอบคุณพวกเราทุกคน ที่ทำให้เรา มีกันและกันมีเรี่ยวแรงที่จะรู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้ง ผมนั่งพัก อยู่ริมป่าเล็กๆ และรู้สึกถึงชีวิต ที่มันกำลังเบิกบาน อดไม่ได้ที่จะทักทายพวกเราทุกคนที่ ส่งข้อความผ่านเข้ามา ในรุ่งอรุณแห่งชีวิตที่เราทุกคนต่างเป็นเจ้าของมันตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ชีวิตรู้สึกถึงคุณค่ารู้สึกถึงความ เบิกบานความสว่างไสวได้ตลอดเวลา เพียงแค่เราน้อมรับกับหัวใจของเราเท่านั้นเอง เพียงแค่เรารู้สึก กับชีวิตทุกๆลมหายใจ ขอบคุณสำหรับข้อความ สำหรับสติ๊กเกอร์สำหรับกำลังใจที่เราส่งมาให้กันทุกๆคนในเช้าวันนี้ ชีวิตที่มันเรียบง่าย ชีวิตที่ทำให้เราตื่นขึ้นจากความฝัน และทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อ ที่จะตระหนักรู้ถึงโลก ที่มันเต็มไปด้วยสีสัน ให้กำลังใจตัวเองทุกๆวัน บอกรักตัวเองทุกๆลมหายใจ รู้สึกกับจิตวิญญาณของเราตลอดเวลา มาจ็อกกิ้งมาเดินกับผมนะครับในทุกๆเช้า วันนี้พระอาทิตย์อาจจะไม่ได้สาดส่องแสง แต่หัวใจของเรากลับรู้สึกถึง แสงสว่างที่มันกำลัง เล็ดลอดหรือว่าส่องผ่านจาก ภายในของเราออกมา เพื่อเป็นประกายแห่งความหวังหรือความรู้สึก ที่เต็มไปด้วย ความรักและความศรัทธาในชีวิต การวาร์ปคือการตื่นขึ้นมา จาก ความสลึมสลือ การวาร์ปคือการรู้สึกกับชีวิต ที่มัน ว้าวตรงๆและซื่อๆไม่มีข้อจำกัด ไม่หยุมหยิม ไม่ งองแงง แต่ฟุ้งฟิ้งแล้วก็มี ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเราจริงๆเป็นความรู้สึกสงบ เบิกบาน มีชีวิตชีวา ตื่นขึ้นมาเพื่อบอกรักตัวเองตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ ดีดากับชีวิตใช่ไหม <laughs> จะดีดากับชีวิต เราเป็นอะไรก็ได้ขอให้เรา รู้สึกกับชีวิตเรากลับมาเป็นตัวเองจริงๆแล้วเราจะรู้สึกเลยว่า วัย60ปีของผมอะ <laughs> เป็น60ปีของการตื่นขึ้นมาจากโลกเก่า เป็น60ปีของชีวิต ที่ผมรู้สึกว่าในที่สุดผมก็กลับมารู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง รู้สึกกับตัวเองอย่างชัดเจน ในแบบของคนที่ไม่ต้องไปเลียนแบบใคร เป็นตัวเองจริงๆนี่คือชีวิตที่กำลังค้นพบจากการวาร์ป จากการตื่นขึ้นมาจาก โลกเก่า จากการปลุกตัวเองให้รู้สึก ว่าเรา ค้นพบความฝันค้นพบชีวิตที่แท้จริงของเรา เป็นการตื่นจากความฝันนั่นเอง ขอบคุณตัวเอง ที่รู้สึกกับชีวิตทุกๆลมหายใจขอบคุณชีวิต ที่ทำให้เรา ตื่นขึ้นมาเรายอมรับตัวเองมากขึ้นเราออกมาลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเองให้กับชีวิตมากขึ้นใช่ไหม ดอกไม้ตรงนี้สวยครับ ดอกไม้บาน บานสะพรั่ง สวยงาม กับการใช้ชีวิต ที่ไม่มีเงื่อนไข ใช้ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีข้อจำกัด แค่มีเวลาเฝ้ามองชีวิต แค่มีเวลาหล่อหลอมตัวเอง แค่มีเวลาตกผลึกกับความเป็นชีวิต เราก็จะรู้สึกว่าเราได้ความรู้สึกของชีวิตคืนมาผมได้ยินเสียงกระรอก ส่งเสียง ทักทาย เราในยามเช้าตรู่ ว้าวชีวิตมันง่ายๆไม่ต้องเฟกไม่ต้องเสแสร้งเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นตัวเองของเป็นตัวของตัวเองจริงๆดอกไม้ข้างหลังสวยมากฮะบานสวยมากเลย ถึงวันนี้แสงอรุณรุ่งยังไม่สาดส่องลงมา แต่ชีวิตของเราตื่นรู้อยู่ได้ตลอดเวลาใช่หรือไม่ มันคือความรู้สึก ที่เราจะลุกขึ้นมาสัญญากับตัวเองลุกขึ้นมา confirm ตัวเองลุกขึ้นมาบอกรักตัวเอง ลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ในแบบที่เราเป็นผู้เลือกลิขิตชีวิตของเราเองอยู่ตลอดเวลา ผมก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่รู้สึกกับชีวิต ที่รู้สึกกับพายุฝน ที่มันโหมกระหน่ำในยามรุ่งอรุณในยามเช้า แต่ในที่สุด วันที่ฟ้าใส วันที่ชีวิตของเราจะตื่นขึ้นมาจากความฝันก็จะเกิดขึ้น มันคือชีวิต ที่เรารู้สึกได้ตลอดเวลา ถึงความ สว่างไสว ที่อยู่ในหัวใจของเรานั่นเอง จริงจังกับชีวิตแต่ไม่ซีเรียสและเคร่งเครียด อย่าบ้าให้มากนัก ใช้ชีวิตให้มันเรียบง่ายใช้ชีวิตที่ไม่ต้องไป ตึงตังไป ฟู่ฟ้า แต่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ที่ไม่ต้องไป เหมือนใครก็ได้ เป็นตัวเองจริงๆ ความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเราทุกๆวันทุกๆเช้าทุกๆลมหายใจ ผมรู้สึกว่าเหมือนมี ละอองฝน โปรยปลายในยามเช้านี้แล้ว เหมือน น้ำมนต์ ที่มันประพรม พื้นแผ่นดินให้มันชุ่มฉ่ำไปด้วยความ ชุ่มชื้น หายใจลึกๆบอกกับตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตทุกโมงยาม เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอ่อนโยนด้วยความทนุถนอมด้วยความรัก ด้วยความขอบคุณตัวเอง ด้วยความไว้วางใจในชีวิต ด้วยความรู้สึก กระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวา สูดลมหายใจลึกๆบอกกับตัวเองว่าเราโชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ ขอบคุณสำหรับ คำ อวยพร เราจะรักษาสุขภาพ เราจะรู้สึกดีๆกับชีวิตรู้สึกดีๆกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกรักและเมตตาตัวเองให้มากที่สุดเหมือนที่เราต้องยอมรับและศรัทธาใน ชีวิต ไว้วางใจชีวิต ทุกโปรแกรมจิตที่เรา สื่อสาร ที่เรา confirm กับตัวเองคือการปลดล็อกตัวเองออกจาก ความคิดเก่า ไม่มีใครปลุกใครตื่นได้ ทุกคนต้องปลุกตัวเอง ให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหล ออกจากความเชื่อออกจากความรู้สึก ที่มันคอย เบียดเบียนเรา ที่มันคอยยั่วยุเราที่มันคอย ที่มันคอยด้อยค่า ออกจากความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรากำลังตัดสินตัวเองหรือคนอื่น ด้วยความรู้สึกที่มันไม่เป็นธรรม กลับมารักตัวเองจริงๆแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความรัก ที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อโลกใบนี้ ใช่หรือไม่ มันคือการเข้าถึงชีวิตที่แท้จริง ที่ผมเชื่อว่าเราทุกคน สามารถค้นพบประสบการณ์นี้ได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวผมจะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งต่อนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบายครับสวัสดี สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับมีความสุขและใช้ชีวิตแบบวาร์ปแบบจูนตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดตลอดไปครับเริ่มตั้งแต่ลมหายใจนี้เริ่มตั้งแต่ ความรู้สึกนี้ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราไปตลอดกาลครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีทุกคนครับ